วันนี้เราอยู่ที่ สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับ หรือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ อ่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ ที่ม.บูรพานะฮะ เราจะมา พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ เดี๋ยวไปดูกัน ไปดูกัน ไปดูกัน ต้องซื้อตั๋วก่อน อ่า ผู้ใหญ่ แปดสิบ บาท เด็ก สี่สิบ บาทนะครับ นี่นี่นี่ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย และเราก็ได้มาแล้วนะครับ ตั๋วนี่ไง ตึ้งดึง เท่าไหร่วะ แปดสิบบาท อ่า ไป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  โอเค จริงแน่ คนเยอะมาก นี่ ดอกไม้ทะเลหนวดกลม ปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูนดำ แล้วก็ดอกไม้ทะเล เป็นแมงกะพรุนถ้วย แมงกะพรุนลอดช่อง แมงกะพรุนไฟ แมงกะพรุนกล่อง แมงกะพรุนเรือรบโปรตุเกส โอ้โห ยังมาเป็นเรือรบเลยวะ ของจริง ของจริง กำลังดุบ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 อยู่เลยเนี่ย อ่า นี่แมงกะพรุนปลาพวน แมงกะพรุนหนัง โอ้โห บาง บางบาง บางบางไงบางบาง นี่แมงกะพรุนพระจันทร์ เอ้ยนี่เล่นไฟว่ะเฮ้ยมันเล่นแสงเล่นไฟป่ะ โซนนี้เป็นโซนของแมงกะพรุนสีๆเลย อย่างเท่เลย โอ้โห เวลามันโดนไฟมันจะสวยมากเลยอ่ะ แมงกะพรุนพระจันทร์ ปลานวลจันทร์ทะเล อ๋อ หางเหลือง ปะการังหน้างอนกับปลากะลังหน้างอน ดูที่หน้างอนยังไง งอนไหมล่ะเราอ่ะดีกันนะ อ่า ปลาสิงโตปีกยาว ปลาไหลมอลเล่ ปลาสิงโตปีกยาว อ๋อม้าน้ำ ปลาวัวปลาวัว แก้มตุ๋ยเลยอ่ะ เป้าลายเสือน่าจะหลับแล้วเนี่ยเราเหงาเนี่ยโอ้มีไก่ข้างในด้วย อ๋อตัวใหญ่เชียว คึกคืนมากเด็กเยอะมาก อ๋อ อ๋อบ่อนี้บ่อสัมผัสสัตว์ทะเล ตอนนี้ก็จะมือสัมผัสได้ให้แบบเด็กๆได้ทัชชิ่งนะครับ อ่ะมาดูต่อนี้ อืม ปลาหกในถ้ำ โอ้ หนาแน่นหนาแน่น รูเดียวดูได้หลายคนนะ นี่นี่มาดูกันมาดูกัน ไม่เข้ามาใกล้ๆเลยอ่ะไม่เข้ามาใกล้ๆเลยเขาอยู่ไกลเขากลัว นี่ไง เยอะมากเลย โอ้ ตัวมันเริ่มเลยอ่ะ ต่อไปก็เป็นได้เป็นปลากระเบนเนี่ย โอ้โห มหาศาล คนอย่างเยอะ ไม่มี สวยมากเลยนะ เนี่ยกระเบนเนี่ย กระเบนแต่ว่าหางมันสั้นอ่ะหางตุกจ้ะ
เนี่ยข้างหลังอ่ะ เนี่ยข้างหลังเนี่ย ฉลามเปล่า มันนอนอยู่ มันนอนอยู่ปลาอะไร
คนเยอะไหมเออ
ไม่ตื่น มันนอน
เบบี้ชาร์ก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 ดึดชาดึดเบบี้ชาร์กเอ นี่ก็เป็นโซนแรกแล้วมีอีกตึกหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น อ่า เรียนรู้ ไปตึกนู้นกันต่อ มีลิฟต์ให้ขึ้นอยู่นะครับ นี่นี่ อ่า กลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง <laughs> โอ้ โอ้ นี่เป็นบางแสนอควาเรียมแล้วครับนี่ทางเข้า เฮ้ยไม่ธรรมดา ธรรมดาที่ไหน หาดเกาะเลียบ เรียบอ่านว่าอะไร
เลาะเลียบหาด เกาะ
<laughs> นี่แบบจำลองชายหาดของบ้านเรา เอออันนี้เป็นป่ากงกลางนะครับ กงกลางป่ากงกลางไม่ใช่ป่ากางเกงอันนี้ป่าชายเลนครับ เอาใหม่ป่าชายเลน นี่ป่าชายเลนนะครับ ไหน พันพันสัตว์น้ำในระบบนิเวศป่าชายเลน มาแล้ว ข้างบนเป็นทะเลและปะการัง
หญ้าทะเลนี่ไง มีสิหญ้าทะเลอ่ะ
หญ้าทะเล อุ๋งอุ๋ง อุ๋งอุ๋ง อืม มีหอยเม่นด้วย อ่า อืมลงน้ำไปจะปวดแน่นอน ดำดิ่งสู่ก้นสมุทร ไป โอ้ทำดีจังเลย โอ้ นี่คือ ขยับขยับ อ่า มหาสมุทรแปซิฟิก มีความแตกต่างของข้างบนข้างล่าง อ่าต่อไปทะเลแดง โซนทะเลแดง คือแคริบเบียนนะฮะอ่า ฮาวาครับเป็นภาษาฮาวา เหมือนยานอวกาศนะ ไปเดิน มันเหมือนสมองไหม มันสมองทะเล โซนอควาเรียมเข้าสู่โซนอควาเรียมนะครับ นี่ ก็จะสีแบบบลูๆหน่อย อ่าโซน Baby Shark มาแล้ว โอ้โห น้ำท่วม อ่า ตัวเริ่มเลยเว้ย ไอ้ไอ้หลาม เดี๋ยวเราจะเข้าอุโมงค์ฮะอุโมงค์ ทะเลแหวก อ่าไปไปไป โอ้ มันนอนอย่างนี้เลยเหรอ มันจะเมื่อยพุงอะไรขนาดนี้ เป็นปลาต้องว่ายน้ำสิครับมันจะขี้เกียจไม่ได้ สีสันสดใสจริงๆเลยผนัง ออกแล้ว
ไม่เหลือเลย
ออกแล้วไหมจะซื้อของอะไรไหม
ไม่ถือให้ไง
โอเคโอ้ขายดีเต็มเชลฟ์ ไป นี่ก็ น่าจะ หมดตรงนี้นะ
ใช่หมดแล้ว
นี่ก็จะมีแบบว่ามีน้ำนมน้ำดื่มคาเฟ่ให้นั่งกิน เล็กๆน้อยๆนะฮะ ไป คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะเนี่ย เราเริ่มออกแล้วนี่ ก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ไปไปไป อ่า อันนี้เขากำลังทำแบบว่า สาม ดี ครับปะการัง สาม ดี นี่ไปดูนี่ ซี แพ็ค สาม ดี Printing สาม ดี Printing ปะการัง สาม ดี
เอา อยากดูต่อเลยนะเอามือแย่นะห้ามนะ ดูได้ลูกดูได้เป็นฟองเลยลูก
อ่าใกล้ถึงทางออกแล้ว นี่คือบาวานบูดา ที่นี่มีที่จอดรถรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ สี่พัน คันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันพูดเล่น ก็เป็นลานแล้วก็มีตึกตรงนู้นด้วยแล้วก็มีตรงนี้ครับลานจอดรถเข้ามาได้ เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ